อ่ะ เอาล่ะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะวันนี้ก็ จะมานะครับรีวิวสวมใส่นะครับตัวละครน้องจืดนะครับตัวละครของผมเองนะครับเป็น WIZARD นะ ตอนนี้ก็ เล่น WIZARD มาปีหนึ่งแล้วนะยังไม่เคยรีวิวสวมใส่ตัวละครเลยนะครับแม้แต่สักครั้งเดียวนะครับก็ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนก่อนลืมเปลี่ยนก่อน ถอดแล้วของแบบแท้ๆดั้งเดิมก่อนเนาะ นะครับสวมใส่ของผมนะครับเริ่มจากหัวนะครับก็จะเป็นหัวพารานะครับบวก15นะครับ rate 26นะครับคี16นะครับ x7 นะครับ dy 10นะครับส่วนเสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อซิกนะครับบวก19เนาะ ก็จะเป็น MM Max นะครับM 28นะครับ Max 3นะครับ Extreme 7นะครับ DY 10เนาะ มือนะครับเป็นมือซิกเหมือนกันนะครับก็บวก17นะครับMax 3นะครับ M 28นะ Max MM นะครับ X7 DY 10เนาะ เท้านะครับเท้าซิกบวก17นะครับเป็น 3M นะครับเป็น M 37นะครับ Extreme 7นะครับ DY 10นะครับส่วน โอบนะครับโอบก็จะเป็นตัวโอบพาราเดียมนะครับ เป็นคิคิแอมนะครับเป็นคิ52นะครับ M 10เนาะExtreme 8นะครับข้างนี้นะครับข้างนี้ DY 11นะส่วนข้างนี้ก็จะเป็น คิคิแอมเหมือนกันนะครับก็ข้างนี้ Extreme 8นะครับ DY 10เนาะจะต่างกันแค่ DY 1เนาะ แล้วก็ส่วนประดับนะครับจะเป็นหูเดฟ6นะครับ Chaos 10ทั้งสองข้างเลยนะครับคอบวก10นะครับกำไรเจาะนะครับที่อดีตมันเคยบวกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันแตกไปแล้วนะครับตอนนี้มันก็ ขี้เกียจตีแล้วนะครับก็เป็นข้างหนึ่งก็จะเป็นคิ12นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นคิ19นะครับ Attack 9เนาะแล้วก็จะเป็นสร้อยนะครับสร้อยงูทองนะครับคิ10นะครับบวก9 Chaos 9เนาะ ชามนะครับชามบวก10นะครับมอไซค์นะครับบวก19นะ PW5 บวก19นะครับก็ยังไม่ drop เจาะขาวนะครับจะถ้า drop มาก็จะได้เจาะยัด rate สักทีนะผมมีใบแล้วแหละแต่มันยังไม่ drop เจาะขาวไง นะฮะแล้วก็ จะเป็นคราฟเพเน55นะเป็นแม็กแม็กนะครับอนาคตก็จะยัด rate ไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็น Extreme 8นะครับ DY 10เนาะ Effector สีเขียวนะครับบวก10นะครับ Effector สีขาวบวก10นะครับ Effector สีแดงบวก9 Effector สีฟ้านะครับบวก9เนาะ ส่วนคุมนะครับใส่เป็นคุมอาเคเดียมนะครับเสกนะครับ Chaos 9เนาะขัดนะครับขัดเสกบวก20นะตีเองกับมือนะครับตั้งแต่บวก15นะครับยันบวก20เลยแต่ก็ใช้เวลาหน่อยแต่ก็20มาจนได้นะครับ ทาริสนะครับเป็นทาริส7นะครับ ทาริสบวก7นะครับพยายามตีขึ้น8แล้วประมาณ 2-3 รอบแล้วนะครับแต่ยังไม่ขึ้นสักทีนะก็ยังเป็น7อยู่ นะครับส่วนตรงนี้นะครับอดีตนะครับเคยเป็นขนทองบวก12นะครับแต่ ตีแตกไปแล้วครับไม่ต้องแปลกใจนะครับตีแตกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นขนเงินนะครับขนเงินนะครับบวก20เนาะตีเองนะครับหมายถึงว่าตีบวก20เองนะตอนซื้อมาก็ซื้อบวก15มาแล้วก็ตีบวก20เองเนาะ ช่องถัดไปจะเป็นบลูสนะครับบลูสก็ Chaos 9นะครับเป็นIgnore Pene 45แล้วก็ Pene PVE นะครับ9เนาะ แล้วก็มาดู costume นะครับ costume ตัว costume เนี่ยมันจะไม่มีตัว Chaos เนาะ ก็จะเป็นคลาส คินะครับ 5% นะครับเป็น off Max Max เจาะนะครับอันนี้ก็ใช้มานานแล้วแหละธรรมดามากแล้วนะครับคอสมอไซค์นะครับเป็นคลาส คิ damage 5% เนาะส่วนในรูก็จะเป็นใบสุ่มนะก็มีติดมาก็คือคิ damage รูนึงที่มันดีๆนะครับแล้วก็มี Chaos 5นะครับยังไม่หายนะยังอยู่ยังไม่ได้ตีบวกแต่อย่างใดนะครับ ส่วนปีกนะครับปีกก็จะเป็นคลาสนะครับ All Attack 40เนาะเคยพยายาม รีหาแล้วแต่ก็ได้แค่40นี่แหละก็มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะ ครับไปข้างใน option ข้างในก็จะเป็นสุ่มนะครับที่มีดีก็คือคิรูเดียวนะครับเหมือนมอไซค์เลยแล้วก็จะเป็น Chaos 5เนาะ แล้วส่วนอื่นๆก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญ WIZARD นะครับ rank 3นะครับแล้วก็ใส่ตัว เจเวลคิวนะครับตัวลูกบาศก์นะครับลูกบาศก์แดงกับน้ำเงินนะครับขั้น silver นะไม่มีตังค์ซื้อขั้นโกนะครับใช้แค่นี้ก็พอแล้วก็ ลูกบาศก์กิวนะครับถอดลูกบาศก์กิวออกก่อนก็ได้นะ มาดู stat กันหน่อยนะครับ stat ก็เลขแดงนะครับเลขแดงอยู่ที่นะครับ600,000นะครับ14,000นะครับ341นะ ส่วนอย่างอื่นก็ดูเอานะครับ PVE Attack Ability ก็ 50,000 นะ แล้วก็ตัวเลขฟ้านะครับเลขฟ้าจะอยู่ที่ 400,000นะครับ37,096เนาะ ค่าอื่นก็ไปดูเอาเลื่อนดูให้หมดก่อนดีกว่า โทษนะครับโทษ ตัวเลขแดงนะครับก็ มี max rate อยู่ที่73นะอันนี้คือยังไม่ได้กดยาไม่ได้กดอะไรนะครับเนาะแล้วก็มีแอมอยู่ที่ Magic Amp อยู่ที่216นะครับ เพเนอยู่ที่1,078นะหลักๆมั้งประมาณนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะที่เหลือก็ดูเอานะครับส่วนเลขฟ้าก็Defense 6,844นะ Def Rate อยู่ที่ 11,467ใช่ไหมอย่างอื่นก็ มี Ignore Pene อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย915ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็น PVE PVP ค่าอื่นก็ดูได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้กดยา G นะถ้ากดยา G มันก็จะดูดเพราะว่ารูนเนี่ยผมได้ถอดออกไปหมดแล้วนะไอตัวรูนดูดเลือดนะครับยังไม่ได้ ใส่ไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมใส่แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับดูสัตว์เลี้ยงกันหน่อย สัตว์เลี้ยงหน้าแรกก็มีแค่2 max นะครับมีแค่2 max พยายามรีแล้วนะครับก็ได้เท่านี้นะครับไม่ได้เติมอะไรมากพยายามทำตามกิจนะคือพอมีกิจที่แบบให้แลกใบรีอะไรอย่างเงี้ยผมก็แลกมาก็รีก็ได้แค่นี้แหละ2 max นะครับ3คินะครับ1 amp 2 all attack 1 rate นะครับ1 def rate แล้วก็หน้า2ก็ยัง ไม่ได้แตะต้องอะไรมันเลยนะครับมีดีก็คือเจาะอันเดียวนะที่เหลือก็เป็น resist skill amp เนี่ย stat ยังมีเลย dex 10 int 10นะ strength 10นะ ignore pen ช่องหนึ่งนิฟฟื้น HP อะไรเนี่ย defense ignore อะไรอะ ignore resist crit damage อ่ะโอเค ช่อง3นะที่มีดีก็คือนี่ ignore resist critical rate นะมี2รูแค่นั้นมั้งแล้วก็นี่แหละตามสภาพนะครับไม่ได้รีไม่ได้เติม อะไรเลยนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ น่าจะครบแล้วปะ rune โอเค rune นะครับ rune จริงๆผมเพิ่งเจาะไปล่าสุดนะก็ได้25เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะมาใช้ rune ใส่ rune อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วอีก rune หนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ rune ตอนนี้มี23นะครับก็มี stat ธรรมดานะมี def rate attack rate crit damage นะ PVE Final Damage Up Amp Max Crit Magic Attack rune อะไร Max HP Steal ใช่ไหม rune เลือด rune Ignore Def Rate Pen Def 2 Accu นะครับสายเวทมันนี่ขนาดมี rune Accu แล้วนะสภาพ Attack Rate 2ก็ใส่แล้วนะ Ignore Resist Crit Damage Magic Attack 2ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะ ของสวมใส่คิดว่าผมไม่น่าจะลืมอะไรนะ ใช่ไหมผมไม่น่า จะลืมรีวิวอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับเลขรวมๆในเมืองก็อยู่ที่1 ล้านนะครับ51,000นะครับถ้าไปดูนอกเมืองก็จะอยู่ที่ประมาณ1 ล้านนะครับ1,124,434กูต้องอ่านเป๊ะขนาดนี้ไหมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ WIZARD ตัวน้อยๆตัวนี้นะครับก็ตามสภาพครับนะครับจริงๆก็สนุกกับการตีบวกนะ ชอบนะชอบนักหนากับการตีบวกเนี่ยทำให้เลขตัวเองลดเนี่ยแหละแต่ก็ ถือว่าสนุกนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับถือว่าเราเล่นสนุกสนุกนะ ยังไงก็ นะครับ ของสวมใส่ประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจว่า ขาดตรงไหนอะไรยังไงไหมนะสมุดผมอาจจะคงไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะครับสมุดนอกเมืองอยู่ที่ 200,000 นะครับในเมืองอยู่ที่ประมาณ 160,000 ประมาณนี้นะครับไม่ได้ยัดสมุดอะไรมากนะไปเน้นสนุกกับการตีบวกมากกว่านะครับยังไง ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ไปละเจอกัน